เฒ่า มื้อนี้มีหยังกินน้อ
คือเก่าหั้นแหละเฒ่า ทอดไข่ เฒ่าไปเก็บผักบุ้งมาผัดไป
อ๋อ เออ เดี๋ยวข้อยไปเก็บก่อนเด้อ จักคราวหนึ่ง
เออ ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อเฒ่าเด้อ แต่งตัวแล้วล่ะบ่ลูก
จ้าแม่
เฒ่า ผักมาแล้ว
เอามา มา ฟ้าวมานั่งกินข้าว จะได้ฟ้าวไปส่งลูกไปโรงเรียน เอาข้าวนี่
ฟ้าวกิน ฟ้าวกินสิได้ไปโรงเรียน
เอาลูก ไปลูกไปโรงเรียน ตั้งใจเรียนเด้อ
จ้าแม่ สวัสดีจ้า
ไป ไป ฟ้าวไปตั้งใจเรียน เฒ่า ปั่นจักรยานดีๆ เด้อ
เออ เดี๋ยวข้อยสิไปส่งมันอยู่โรงเรียนดอก
เอาไป
เอาลูกไปโรงเรียน
ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อเฒ่า ฟ้าวมาเฮ็ดนา
เออ เออ
ไป
เฒ่า ข้อยไปส่งลูกมาแล้ว ข้อยเอารถไปเก็บละ ไป เฮาก็ไปนาเถาะ มันสิสวยแล้ว
ไปเฒ่า
ไป เดี๋ยวข้อยไปเอาหมากจกก่อน โอ้ย มื้อนี้มันคือฮ้อนแท้เนาะเฒ่า
ก็ฮ้อนหั้นแหละ มีแต่คนตัดไม้ทำลายป่า เบิ่งต้นนี้ไฮ่นากะเผา เดี๋ยวเฒ่า เดี๋ยวข้อยไปเก็บผักก่อนเด้อ
เออ เออ ไป ไปเก็บ เอาไปกินมื้อแลง
จ้า
โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน
ใบชา
โอ้ยคุณจะมาบูเสื้อกาก ใส่
แปลว่าสันติอิสระ
เฮ้ยอาจารย์มาเลย
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนการบ้านพร้อมส่งไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะงั้นเอาการบ้านมาส่งก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะได้ตรวจการบ้านนะคะ
มาลงมา
มีสิมีสิลุกมาลุกมาเร็ว
ผมยังไม่เสร็จครับ
ผมไม่ได้ทำครับ
ลืมมาสมุดมาค่ะ
ใบชาไป
ใครที่ไม่มีการบ้านมาส่งนะคะ เชิญหน้าห้องค่ะ
ไปเลยไปเลย
ตายกู
ฉันทำไม สุขน้ำหน้า
ทำไมไม่ทำการบ้านมาส่ง แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยนะคะ มาเรียนนะ
แล้วอาจารย์มีสิทธิ์เหรอครับมาว่าผมรู้จักไหมพ่อผมเป็นใคร
ครูไม่รู้หรอกค่ะว่าพ่อคุณเป็นใคร แต่คุณมาเรียน
พ่อผมเป็นสสครับ อาจารย์มีสิทธิ์อะไรผมให้พ่อผมเอาอาจารย์ออกจากโรงเรียนนี้ก็ได้ เชื่อ เรียนแล้ว
นี่เธอว่าไหมเจไม่ควรที่ทำนิสัยแบบนี้เลยนะ
ใช่ ฉันก็ว่าเนาะมันไม่ควรใช่ไหม
อาจารย์เนาะจะพูดอย่างนั้นทำไม ใช่สิพ่อรวยทำอะไรก็ได้
คงไม่ใช่หรอกมั้งคงเป็นนิสัยของเขาเดี๋ยวเขาคงจะปรับตัวเข้ากับคนอื่นเองแหละ ให้โอกาสเขาบ้าง
แฟนแกนี่วิว แกก็ปกป้องอะสิใช่ไหม
ไม่เรา
ใช่
เราว่าพอแค่นี้ดีกว่าไปทานข้าวกันดีกว่า
เออ
ไม่กินข้าวไร้สาระว่ะ
เออ
นี่นะ การบ้านที่นี่เนี่ยยากมากเลยว่ะ
เออการบ้านเยอะเนาะช่วงนี้อะ
กูจะทำยังไงวะ
เราว่าไม่ยากหรอก ถ้าเราตั้งใจ
เฮ้ยพ่อเธอมา นั่นไง
วันพ่อมาแล้วนะลูก
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพ่อมารับกลับบ้านแล้ว
เรากลับก่อนนะบ๊าย
บายสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถอดเกือบก่อนลูก ไปขึ้นไปหาแม่
แม่สวัสดีจ้ะ
ว่าค่ะเธอลูก เป็นอะไรมาแต่โรงเรียน
ค่ะ
เออไปนั่งพักกันเด้อเมื่อย
นั่งนั่งนั่งกูคืนกูซานก่อน หกนี่
มีหยังกินละมื้อนี้
อันนี้เอาเก่าคนไหนเท่าเว้ย
ป้าไปกินข้าวกันเถอะ
อยากเลย
หิวแล้ว
ไปสัน เดี๋ยวเขาไปหากับเขาวก่อน
แม่หนูมีเรื่องที่ว่าให้ฟัง
มีอย่างละลูก
ลูกหันสอบติดมหาลัยแล้วเด้อ
ติดมองไหนล่ะ
ม.นครพนม
เอาดีแล้วลูกสิได้มีอนาคต อีกอย่างก็สิได้เรียนมหาลัยใกล้บ้านเฮาสิได้ช่วยพ่อแม่ประหยัดเงิน
จ้าพ่อ
พ่อกับแม่ก็ดีใจนำเด้อลูกเด้อ
จ้า
มาเฝ้ากินข้าวเฝ้ากินข้าว เฝ้าแก่เราเฒ่าเจ้ากะ
จ้า
แม่อิ่มเหรอบอ
อิ่มแล้วลูกเอ้ย
อิ่มแล้วลูก
มาหนูจะเก็บไปไว้
ไปไปเอาไปเมียน
ไป
ลูกเฮานี่มันก็ขยันเนาะ
ใครจะเท่าค่อยภูมิใจในตัวมันหลายหลาย
ตั้งใจเรียนดี ไปเฮากะ เฝ้าขึ้นไปนอนเถอะ มื้อสิได้ไปเฮ็ดหน้าอีก
คุณอยู่ไหนนี่ จะเข้าไปบริษัทหรือเปล่า
ป้าครับ
เฮ้ย ลูก มีอะไร
ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนะ
เฮ้ย พอดีวันนี้ป้าไม่ว่างครับป้าคุยธุระ ไว้คุยกันวันหลังนะ
มา
ป้าครับว่าไง
ว่าไง
ได้เข้าไปหรือเปล่า
ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
วันนี้แม่มาไม่ว่างนะธุระด่วนอ่ะเข้าต้องรีบเข้าบริษัทเอาไว้วันหลังนะ
แม่ก็ตอนบ่ายแหละสบายครับ ครับผมโอเคนะครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยตี้มึงอยู่ไหนวะ
ว่าไงตี
เฮ้ยพอดีกูมีเรื่องจะปรึกษามึงหน่อยวะ
มึงมีเรื่องจะปรึกษากูเหรอ ได้
เออโอเคเพื่อน ที่เดิมเพื่อน
ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันที่เดิม โอเค โอเค เจอกันที่เดิมนะ
เออเฮ้ยวันนี้ มึงโทรมาหากูมีอะไรเปล่าวะ
พอดีกูไปปรึกษาพ่อแม่กูพ่อแม่กูไม่มาปรึกษา กูก็ต้องการความรักเหมือนกับพวกมึงด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไร อย่างน้อยมึงก็มีกูที่เป็นเพื่อนมึง
เออมึงเนี่ยว่าเข้าใจกูเพื่อน เอามาชน ไม่ไหวแล้ววะ
อ่ะเอาไงเรา
ต่อที่บ้านกูดีไหมวะ
เออดีเหมือนกันว่ะ
เออไปเอายก
โอเคอีกรอบนึงอ่ะ
ไป อ๋อ
ไปไหมเพื่อน ได้เดี๋ยวลองพาไปส่งบ้านเอง้
โอ ยความรักคืออะไร
มากับเรา
โอ้ยที่รักที่รักเดินดีๆสิ
เฮ้ยมึงเดินดีๆวะ
เฮ้ยไม่ไหวจริง
อ้าวพ่อสวัสดีครับ
เอาพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พาไปไหนมา
พาเพื่อนไปเที่ยวครับ
เอ้าทำไมพาไปเมามาอย่างนี้ล่ะ
มันนานๆครั้งครับพ่อครับ
อ้าวเฮ้ยอะไรวะพ่อทำแบบนี้
ทำไมทำตัวอย่างนี้
เฮ้ยเพื่อนอะไรหรือเปล่า
พ่อแม่สั่งสอนไม่ดีเหรอถึงทำตัวอย่างนี้ จะไปไหนก็ไปเลยทำเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันถึงยุ่งผมแม่
มาเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น
ไป
ไปกับกูไม่ต้อง
เมา แม่ง ตาด เราจะเพี้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไมมึงไม่โทรหาแฟนมึงมานั่งกินด้วยกันวะ
เออก็ดีนะเว้ยเดี๋ยวกูโทรหาน้องวิวก่อนเว้ย
โอเคเคเคเลย
ฮัลโหล น้องวิวเหรอครับ อ๋อน้องวิวอยู่ไหนนี่ มาหาพี่หน่อยสิอยู่ร้านเหล้า เขามากับเพื่อน เอ้าทำไมต้องด่าเขาด้วย เออทำแบบนี้เลิกกันดีกว่า ทำอะไรก็ไม่ได้
เฮ้ยเป็นไรวะ
เซ็งว่ะเลิกกับแฟนว่ะ
โอ้แค่แฟน ดูดิผู้หญิงมีเยอะเกินไปไหมโทรหากิ๊กคนนั้นมึงไง ยากอะไรวะ
กูโทรหากิ๊ฟดีกว่า
อ่ะสาวๆชวนหน่อยเด้อ
ฮัลโหลกิ๊ฟ ที่ไหน อ๋อมาหาเขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาออกไปรับ โอเคโอเค ครับ
เป็นไงเป็นไง จริงก็ต้องชนสิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกไป รับเอง เฮ้ย
น้องกิฟ
น้องกิ๊ฟเว้ย
แม่งมีการหลงคนด้วยโอ้โหเนี่ยแฟนเยอะสัตว์ ว่าไงพวกเราวันนี้ ชนอีกแล้วเหรอ โอ้ยเมาแล้วอ่ะ
ไม่เอายกเลย
สวัสดี
เราเหรอ
โอ้ยมาแล้ว
สวัสดีสวัสดี
เอาของแก้วมาดิ
เฮ้ยพี่แฟนกูเว้ยออกมา
โอ้ขอโทษ
ขอแก้ว
กำลังมัน
โอเคค่ะโอเค
เอาไง
เอาอะไรคะ
กินอะไรไหม
เอาแค่นี้ก็พอละมั้ง
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยฮ้อนเลยนี่
กินอะไรกันดี
แล้วเจ้าเนี่ย
เฮ้ย แฟนมึงปะนั่นน่ะ คนนั้นน่ะ
มั่นใจเหรอวะ
มั่นใจดิ เดินไปดูดิ
เฮ้ย พี่ป้ายมากับใครอ่ะ
มากับเพื่อนที่มากับใคร
มากับเพื่อน
เอ้าทำไมพูดอย่างนี้ล่ะแล้วเป็นแฟนไม่ใช่เหรอ
นี่แฟนกู
เฮ้ยแฟนกูเว้ย
เฮ้ยมึงไม่ต้อง
เฮ้ยหยุดพี่เจ้าที่ตำรวจพี่เพชรจ่าหมวดตรวจใบขับขี่ตรวจบัตรประชาชนถูกแล้วจ่าหมวดตรวจบัตรประชาชน
เฮ้ย
เอาสวัสดีครับตำรวจ
นั่งครับนั่ง
นะครับ พวกเด็กๆที่โดนจับ
นี่คุกครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องการประกันตัวนะครับ ผมต้องทำยังไงครับ
คุณต้องเอาหลักทรัพย์มาประกันตัว ครับ
20,000เลยเหรอ
เท่านั้น
มีอยู่ โอเคคนละครึ่ง
อ่ะเอามาแล้วพ่อมาประกันตัวให้แล้ว
แก
ทำไมทำตัวไม่ดีอย่างนี้ พ่อแม่สอนยังไง พูดไม่รู้จักฟัง สิ่งไม่ดีชอบทำนักนะ
รู้รู้
มันมาแล้ว